ทุกคนเบิ่งงัวน้อยสองตัวนี่ครับ ตัวใหญ่เป็นงัวเพศแม่ อายุได้ประมาณ 5 เดือนครับ ส่วนตัวน้อยเป็นงัวเพศผู้ อายุได้เดือนเศษๆครับ เป็นงัวผสมโตถึงสองตัวครับ เป็นงัวผสมแบบธรรมชาติครับ หรือว่างัวโคมโตครับทุกคนครับ เบิ่งเนื้อหนังความสมบูรณ์ของเพิ่นครับ ทั้งสองตัวเลยครับ เนื้อหนังดี สีดีครับ ตอนนี้เพิ่นกินหญ้าอิ่มแล้วครับ เพิ่นออกมาเล่นกันอยู่กลางแดดครับ มีความน่ารักครับ เพิ่นเป็นงัวมักเล่นมักหยอกครับ เป็นงัวเลี้ยงแบบบ้านๆครับทุกคนครับ คอกบ้านๆ